น้องมีตังค์ตักข้าวกินเองนะครับ เอาละครับ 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 เอาแล้ว เอาแล้ว ตักกินเองแล้วนะครับ เราต้องตักให้เขานะครับ เขาจะตักเองไม่เป็นนะครับ เนี่ยครับ เขาก็จะเคลียร์เคลียร์นะครับ ถ้าเราตักให้เขาเขาจะทำได้นะครับ เขางัดไม่ขึ้นนะครับกำลังเรียนรู้อยู่นะครับ กำลังพยายามเรียนรู้นะครับดูนะครับนั่นแหละถ้าคว่ำช้อนอย่างนั้นก็หกหมดอ่ะลูก นี่ครับกำลังเรียนรู้อยู่นะครับ นะครับเขาตักไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะตักให้เขานะครับ มาเดี๋ยวคุณพ่อตักให้ อ่ะ นี่เราตักให้เขาแล้วนะครับอยู่ในช้อนแล้วนะครับ นี่ครับเขาเอาขึ้นมาได้ครับเพราะเราตักให้เขาเขาเอาขึ้นมาได้ครับ หกแล้วลูกหกหก เขาก็กินได้นะครับ แต่เขาพยายามให้เขาตักเองอยู่ครับตอนนี้ เรากำลังพยายามอยู่นะครับ ดูนะครับดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับว่าเขาจะทำได้ไหม ยังยากอยู่นะครับ ยังยากอยู่นะครับ ยังไม่ได้ครับยังยากครับยังยากอีกคำหนึ่งนะ พยายามอยู่นะครับเอาขึ้นมาไม่ได้นะครับ นั่นแหละครับก็ได้แค่นั้นนะครับทีละเม็ดสองเม็ด ความช้อนก็หกหมดอ่ะลูกแต่ถ้าเราตักให้เขาเขาจะกินเองได้เลยนะเดี๋ยวจะตักให้ดูนะ อันนี้เราตักให้เขาแล้วนะครับเราตักให้เขาน้อยนึงนะครับ นะครับเขาก็จะขึ้นมาได้นะครับอย่างนี้ได้นะครับอย่างนี้ได้ พยายามลูกพยายามสู้ๆลูก เราต้อง หัดทานข้าวเองลูก โอเคนะครับ ยังไม่ได้นะครับฝึกกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราฝึกกันต่อไปนะครับ ค่อยๆฝึกกันต่อไปนะครับ